คราวนี้มาถึง จุดที่ว่าเราเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ เพราะว่าที่สอนมาก็จะที่ทำคลิปให้ดูเนาะก็จะมีถักตรงนี้เนาะ แล้วก็ถักแบบจบไปเลย แล้วเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ล่ะ เราจะต้องเปลี่ยนแบบไหนนะคะ วิธีการเปลี่ยนนะ เราจะเว้นระยะดอกก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่าเวลาดอกใกล้ๆนะเราเว้นแค่หนึ่งดอก ไอ้ที่เราเห็นเป็นหนึ่งดอกเนี่ย มันจะมีสามแถวนะ เพราะว่ามันเป็นแถวที่สลับดอกนะคะ แถวสับหว่างกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งแถว สองแถว สามแถวนะคะ พอแถวที่สี่เราก็จะเปลี่ยนสี อันนี้จะเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ ที่เราเว้นระยะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แถวที่สิบเราก็จะเปลี่ยนสี เรา X <coughs> เรา X ก่อน แล้วเราก็นำด้ายที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะคะ มาควักใส่แบบนี้ ควักไปหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็ดึงสีขาว ถัก F นะคะ ลงที่ X หนึ่งหลัก สองหลัก แล้วก็ถักโซ่ สาม แล้วเราก็ถัก F อีก สองหลักนะคะ แล้วก็รวบ ด้านหลังก็โซ่สามนะคะ ปิดด้านหลัง มันจะเปลี่ยนสองวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือเอาลงมา X ก่อน แล้วเราก็เปลี่ยน ส่วนเปลี่ยนวิธีที่สอง พอเรารวบที่ฐานดอกตรงนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนสีได้เลย จะมีวิธีการเปลี่ยนสองวิธีก็เลือกวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ อันเนี้ยเราก็เอาสีที่เราต้องการเปลี่ยนควักเข้ามานับหนึ่ง สอง เพราะว่าเราใช้โซ่ระหว่างตัวดอกเนี่ยสองนะคะ ตรงนี้เราควักไปก็สองเลย แล้วเราก็มา X นะถักดอกอันนี้ดอกก็ถักไปปกติเลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ มันจะกลายเป็นดอกสีนี้นะคะ อันนี้เราถักไปแล้ว ต่อไปจะเป็นดอกนี้ วิธีการเปลี่ยนก็นี่เลย X นะคะ X แล้วก็เอาสีแดงมา ควักไปนับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ดึงสีขาว แล้วก็ถัก X นะคะ ดอก แถวนี้เราจะใส่ สอง สีแดงสองดอก สีแดงสองดอกนะคะ จะเป็นไหมหมดหรือว่าเปลี่ยนสีเราก็จะใช้วิธีเดียวกันแบบนี้ อันนี้จะมา พอรวบแล้วเราก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนด้วยวิธีไหนก็ได้นะคะ ทั้งสองวิธีเลย ตัวนี้เป็นไหมพรม วีนัสนะคะ มันจะแตก เนี่ยวีนัสจะแตกบ่อย อันนี้ต่อไปจะเป็นสีเขียวนะ เราก็ไป X พอ X อันนี้สีขาวนะคะ สีขาวมันหมดม้วนพอดีเลย เนี่ยการหมดม้วนก็จะจะทำเหมือนกันนะคะ ก็จะ ใช้วิธีเดียวกัน แล้วเราก็ค่อยไปตัดหางด้ายทีหลัง เพราะว่าเวลาบางทีเวลาที่เราเอาด้ายมาผูกกัน มันก็อาจจะมีปม มันก็ทำให้ ถักยากนะคะ ฉะนั้นวิธีการเปลี่ยนก็เปลี่ยนแบบนี้ ง่ายสุดเวลาที่ไหมหมดม้วนนะคะ เปลี่ยนเหมือนกัน พอเราถักไปสักระยะหนึ่งเราก็ค่อยตัดหางด้ายออกนะคะ จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นคลิปแบ่งปันนะคะ วิธีการเปลี่ยนไหมนะคะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนไหม ลองทำดูนะคะ